ในวันนี้เราก็จะมาสอนทุกๆคนดูวิธีการในการเพิ่มยอดไลค์ในตัวของส่วนโพสต์ IG ตัวเองกันเนาะแต่สำหรับใครที่สนใจอยากจะเพิ่มยอดไลค์ใน IG ก็สามารถเรียนดูแล้วทำตามกันไปได้เลยโดยขั้นตอนก่อนอื่นเลยให้เราได้เข้ามาที่ตัวของเว็บไซต์ hmm.com เดี๋ยวจะมีลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้ด้วยก็จะได้สามารถที่จะกดเข้ามาใช้งานทำตามกันได้ง่ายและหากได้เข้ามากันได้แล้วที่ในตัวของเว็บไซต์ก่อนอื่นกันเลยให้เรานำมากดสมัครสมาชิกที่ตรงด้านล่างนี้ก็ไปกดได้เลยเนาะ ได้กดสมัครสมาชิกกันมาแล้วที่หน้าต่างการสมัครเขาจะเป็นหน้าต่างประมาณแบบนี้ให้กับเรา สามารถที่จะให้เข้ามาเพื่อทำการสมัครสมาชิกกันได้ และที่หน้าต่างตรงนี้สามารถที่จะสมัครผ่านกันได้อยู่2แบบเลยไม่ว่าจะเป็นการสมัครผ่านบัญชี Google Gmail หรือว่าจะเป็นการสมัครผ่านให้เราได้กรอกข้อมูลกันตามแบบนี้ หากเรารู้จักและก็สะดวกช่องทางไหนสามารถที่จะทำการเลือกกันไปแล้วก็ทำการเติมเงินกันไปได้ทำการสมัครกันไปได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะนะคะใครที่มีบัญชีกันอยู่แล้วก็จะได้กดย้อนกลับมาแล้วก็ลงชื่อใช้งานผ่านบัญชีที่เคยสมัครกันไปได้เลย แล้วก็ก่อนอื่นกันเลยแบบนี้ทีนี้ให้เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ hmm.com ที่ตัวเว็บไซต์ในตอนแรกของเขาจะเป็นประมาณแบบนี้กันเลย จะมีหมวดหมู่บริการให้เราสามารถที่จะมาใช้งานทำการกันไปได้ และอย่างในวันนี้เราจะเป็นการเพิ่มยอดไลค์ตัวในตัวของโพสต์ IG ของเรา เราก็จะได้มาทำการเลือกในส่วนตัวหมวดหมู่ที่เราต้องการกันได้เลยเนาะเรากดที่เข้าไปที่ในตัวหมวดหมู่ที่ต้องการกันเลย ก็เลื่อนหาดูกันเลยเนาะหมวดหมู่ที่ต้องการจะอยู่ตรงไหน ก็อยู่ตรงนี้กันเลย ให้เลือกเยอะแยะมากมายกันแบบนี้ เราจะขอเลือกเป็นอันนี้เลยก็กดคลิกเข้าไป และพอเลือกกันได้แล้วที่ตัวหมวดหมู่มาเลือกกันต่อที่ตัวบริการเลยก็คือ rate ราคาเนาะ เราจะขอเลือกเป็นอันนี้เลยก็กดคลิกเข้าไปเลย แล้วพอเลือกกันได้ทั้งที่ตัวหมวดหมู่และบริการตามที่คุณผู้ชมต้องการกันเองแล้วทีนี้ให้กดย้อนมาที่ส่วนตัวโปรไฟล์ที่ของตัวเองเลยเพื่อทำการในส่วนของโปรไอจีของตัวเองเลยเพื่อทำการคัดลอกลิงก์ได้ลิงก์ตัวโปรไอจีกันมาแล้วทีนี้ให้ลิงก์มาวางและวางลิงก์กันได้แล้วทีนี้ก็ใส่จำนวนตามที่ต้องการกันได้เลยเนาะ เราก็ได้ลองใส่สัก1,000แล้วกันเลยเนาะก็จะได้เห็นชัดๆเลยเนาะพอได้ใส่ทางนี้แล้วก็จำนวนได้แล้วประมาณนี้ทีนี้ให้กดสั่งซื้อตรงด้านล่างนี้ไปได้เลย และได้สั่งซื้อกันไปได้แล้วแบบนี้นะคะสั่งซื้อเขาก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกให้เราได้ดูกันได้เป็นแบบนี้ และในใครสั่งซื้อที่อยู่ตรงด้านนี้สามารถที่จะเช็คดูรายละเอียดของตัวออเดอร์กันได้ง่าย หากเราได้กดคลิกเข้ามาที่ตรงด้านนี้ที่คำว่าประวัติการซื้อเพื่อสั่งซื้อกันไปแล้วอยากที่จะเช็คดูกันนะว่าออเดอร์เป็นยังไงหรือว่าขัดข้องอะไรยังไงไหมก็ลองกดเข้ามาดูกันได้เลยเพราะในตัวของออเดอร์เนาะที่เราสั่งซื้อกันไปเขาได้มีเป็นการแจ้งบอกให้ดูในหน้าต่างตรงด้านนี้กันได้เป็นแบบนี้กันเลย และสำหรับใครที่ได้เข้ามาใช้งานหรือได้สั่งซื้อกันไปแล้วในตัวของออเดอร์อาจจะมีการยกเลิกหรือว่าขัดข้องเนาะก็ได้เข้ามาเช็คดูกันแล้วก็ได้สามารถที่จะกดเข้ามาที่หัวข้อตรงด้านนี้กันได้ที่คำว่าตั๋วเผื่อว่าใช้งานกันไปมีปัญหาและขัดข้องยังไงแบบไหนพอได้กดคลิกเข้ามากันได้แล้วเขาจะมีหัวข้อให้กับเราได้สามารถที่จะมาพิมพ์ แล้วก็พิมพ์ข้อความที่อยู่ตรงด้านล่างนี้เพื่อให้เราได้ทำการแจ้งหรือว่าติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้หากเกิดมีปัญหาและเกิดข้องยังไงแบบไหนก็เข้ามากันแล้วก็ทำการพิมพ์หัวข้อและข้อความเพื่อทำการแจ้งปัญหากันไปได้เลยหรือสำหรับใครที่ได้เข้ามาใช้งานในตัวเว็บไซต์กันไปแล้วและในตัวของเว็บไซต์อาจจะ ไม่มียอดเงินนะพอเข้ามาใช้งานไปครั้งแรกแล้วได้ทำตามไปแล้วไม่มียอดเงิน สามารถที่จะกดเข้ามาที่หัวข้อตรงด้านนี้กันไปก่อนได้เลยที่หน้าต่างการเติมเงินเขาจะเป็นหน้าต่างประมาณแบบนี้กับเรา สามารถที่จะให้เข้ามาเพื่อทำการเติมเงินกันไปได้แบบง่ายๆเพียงแค่เข้ามาแล้วกดคลิกเข้าไปที่คำว่าช่องทางเขาจะมีช่องทางให้เราได้เลือกเติมเงินกันอยู่ทั้ง4ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นสแกน QR Code เป็น TrueMoney Wallet เป็นคริปโตเคอเรนซีหรือ Perfect Money เราสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็ทำการเลือกเติมเงินไปได้ไปง่ายอยู่4ช่องทางกันเลยหากรู้จักและสะดวกช่องทางไหนก็ลองเข้ามาแล้วก็ทำการเลือกกันไปได้แบบง่ายกันได้เลยหรือหากใครที่เติมเงินไปแล้วมียอดเงินกันอยู่แล้วก็จะได้ไปทำการในส่วนต่างๆที่ได้สอนกันไปตั้งแต่ตอนแรกกันได้เลยเนาะหรือหากใครที่เคยทำไปแล้วในตัวเว็บไซต์อาจจะอยากดูยอดกันแล้วก็ลองกดกลับมาดูที่ส่งตัวโพสต์ IG ตัวเองกันเลยก็ได้นะว่าตอนนี้ยอดไลค์ได้ขึ้นมาหรือยังหรือว่าเป็นยังไงกันบ้างแล้วอย่างตอนนี้ของเดิมเลยเนาะก็ได้มีที่4เราก็จะลองรีไปพร้อมๆกันเนาะว่าตอนนี้ได้ขึ้นมาหรือยังหรือว่าเป็นยังไงกันบ้าง ก็เหมือนกับว่าตอนนี้ยอดไลค์ก็น่ากำลังกายขึ้นมากับเราอยู่แล้วเนาะว่าจากของเดิมเป็นที่4ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมา26กันแล้ว เราก็ไม่ต้องใจร้อนหรือว่าตกใจกันไปนะเพราะว่าในการสั่งซื้อบางทียอดเขาอาจจะค่อยๆขึ้นมาให้กับเราหรือบางทีอาจจะขึ้นมาสักจำนวนนึงก่อนเลยที่เหลือขึ้นมาสมทบจะขึ้นแบบไหนก็คอยดูหรือว่าคอยสังเกตกันไปได้เลยเนาะยอดไลค์เขาจะมีการขึ้นประมาณนี้ อย่างแบบบางทีสั่งซื้อกันไปแล้วอาจจะยังไม่ขึ้นมาทันทีเลยเดี๋ยวต้องรอเวลาสักครู่นึงก่อนแล้วพอถึงเวลาอาจจะขึ้นมาให้กับเราครบทีเดียว แล้วก็ค่อยรอกันไปก่อนได้เนาะแบบนี้ก็จะเริ่มเหมือนกันแต่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาหรือว่าไม่ให้คลิปวิดีโอมันยาวจนเกินไปตัดภาพมาให้ตอนที่คุณผู้ชมเห็นว่ายอดมันขึ้นเยอะแล้วเราก็เสร็จเลยก็แล้วกัน เรากลับกันมาแต่เมื่อกี้กันเลยเนาะที่เราทำแต่งไปกันไปนะนั่งรอสักครู่เนาะตอนนี้ยอดไลค์หรือตัวโพสต์ใน IG ของเราเขาอะไรไปกันมาในพื้นที่เรื่องนี้กันแล้วเนาะและแถมที่ขั้นตอนในการทำก็จะง่ายประมาณนี้กันเลยด้วยหากว่าใครที่ได้เข้ามารับชมกันแล้วเกิดสนใจ ก็สามารถที่จะให้เข้ามาใช้งานทำตามกันไปได้แบบง่ายกันได้เนาะพอลิงก์เว็บไซต์มาให้อยู่แล้วด้วยก็สามารถที่ให้กดเข้ามาใช้งานกันได้ง่ายเลย แล้วเผื่อใครที่อาจจะเข้ามาใช้งานกันแล้วอาจจะได้โชคดีเป็นการแถมเป็นของเรากันด้วยเนาะอาจจะแถมมาประมาณนึงหรืออาจจะแถมมาสักเท่าตัวนึงเลยก็ลองเข้ามาดูกันได้หรือสำหรับใครที่อาจจะเข้ามาใช้งานกันแล้วได้สั่งซื้อกันไปแล้วก็เห็นว่าเยอะขึ้นดีเลยอยากจะลองแนะนำให้กับคนอื่นได้เข้ามาใช้งานหรือว่าเข้ามาทำตามก็ลองกดเข้ามาที่หัวข้อของในตัวเว็บไซต์กันได้ที่คำว่าแนะนำเพื่อนเขาจะมีหัวข้ออยู่ตรงด้านนี้ให้กับทุกๆคนสามารถที่จะกดเข้ามา ให้ได้ทำการคัดลอกลิงก์อยู่ตรงด้านนี้ไปส่งให้กับเพื่อนและคนรู้จักของตัวเอง เพื่อได้เป็นการเข้ามาเพื่อใช้งานทำการในส่วนต่างๆในตัวเว็บไซต์กันแบบโดยตรงกันได้เนาะหากใครที่สนใจก็ลองเข้ามาดูกันได้เลย แล้วก็สำหรับในคลิปวิดีโอวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วหากใครที่ดูกันแล้วก็สนใจก็ลองเข้ามาดูกันดูหรือว่าใครที่ดูกันแล้วสนใจทำตามกันไปแล้วสำหรับในคลิปวิดีโอวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วใครได้รับชมจนถึงตอนนี้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะ